หมูทอดขมิ้นค่ะ วิธีทำนะ กบก็จะใช้ตัวกระเทียม ขมิ้น รากผักชี โขลกนะคะ แล้วก็มีพริกไทยด้วย โขลกให้เข้ากัน แล้วก็หมักหมูนะคะ ผสมเกลือ โซดา น้ำ น้ำโซดา ไม่ใช่โซดา เบกกิ้งโซดา น้ำโซดา นะคะ แล้วก็แป้งทอดกรอบ หมักหมักหมักทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เสร็จแล้วก็ทอด นี่ ชิ้นงานจะสวยอย่างนี้ เหลืองสวยหอม น่าอร่อยจึงเบย ชิมนะ ใช้มือนะ <laughs> มันลืมหยิบช้อนมา อืม จะมีความหอมนะคะ ของพวกสามเกลอผสมขมิ้น ฟุ้งขึ้นมาเลย แล้วก็มีรสชาติของความเค็มอ่อนๆด้วย อันนี้ทานกับข้าวเหนียวก็ได้นะ ทานกับข้าวสวยก็ดี อร่อยมากเลย